ก็เรียนธรรมทุกท่านเด็กนักเรียนทุกคนนะคะครูย่าค่ะ คุรุนวลธรรมนะคะ เอ่อก็ ใน รอบสัปดาห์นี้ก็รู้สึกว่าประทับใจ เด็กๆนะคะที่เข้าค่าย ครูย่าเป็นคุณครูจริยธรรมนะคะเพราะนั้นก็ ฝากผ่านไปยังไมค์ตรงนี้ว่าบางคนก็เห็นครูย่าหน้าดุดุ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะวันนี้เนี่ยเขาถ่ายทอดนะลูก นะอ่าถ่ายทอดบางคนก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาแต่ประทับใจ เด็กน้อยสองสามคนที่อยู่ข้างหน้า เขานิ่งนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากก็คือผู้ปกครองเมื่อวานนี้ก็ ประชุมผู้ปกครองแล้วก็ประชุมครูด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้เด็กๆก็มีเยอะขึ้นน่าจะประมาณวันนั้นพี่ข้าวฟ่างส่งให้คุณย่าเนี่ยสิบเจ็ดคนนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีเพิ่มมาอีกน่าจะประมาณยี่สิบกว่าคนนะคะ เพราะนั้นพวกเราก็ที่อยู่เก่าๆเนี่ยก็ต้องเป็นแบบอย่างให้กับผู้ที่มาใหม่นะคะเขาจะดูอยู่ว่าโอ้พี่เขาทำอย่างนี้นี่ แล้วก็เขาก็จะทำตามนะคะเพราะนั้นคุณย่าฝากด้วยนะคะอ่าบางทีคุณย่าก็ใจดีบางทีคุณย่าก็ใจร้ายนะต้อง ดูให้ดีนะเพราะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมีข้อแลกเปลี่ยนเดี๋ยว zero for you understand
Understand?
อ่าเล่นกับเด็กๆไปด้วยนะคะอ่าน้องกราบขอบพระคุณมากค่ะ
<laughs> Understand?
อ่าสาธุอืม อ่าไม่อยู่กับใครเอ่ย